สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ การดำเนินชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากพระธรรมสุภาษิตไม่ใช่หนังสือเผยวจนะนะครับแต่เป็นหนังสือพูดถึงปัจจุบันเวลานี้ทำตอนนี้เลยนะไม่ได้บอกว่าให้ทำในอนาคตเป็นเรื่องปัจจุบัน ต่อมานะครับถ้อยคำของนักปราชญ์ถ้อยคำที่24อยู่ในสุภาษิตบทที่24ข้อที่8แล้วก็ข้อที่9พูดถึงเรื่องของอย่ามีอุบายคนที่มีอุบายชั่วร้ายเนี่ยอุบายไม่ดีเนี่ยพระเจ้าเกลียดชังมากเลยนะครับอุบายที่ชั่วร้ายเนี่ยพระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าเนี่ยรักคนที่มีใจบริสุทธิ์ไร้อุบายในการคบค้าสมาคมเนี่ยถ้าไม่มีอุบายหรือว่ามีใจไม่บริสุทธิ์ต้องระวังนะครับถ้าหากว่าเราหาช่องทางหาทางที่จะกระทำดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราหาช่องทางในการทำไม่ดีอันนั้นก็ไม่เหมาะสมการทำดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญหาช่องทางที่จะทำดีกับคนบางคนแต่อย่าหาอุบายนะครับที่จะเอาเปรียบคนบางคนความคิดที่ไม่ดีนะครับก็เท่ากับการกระทำที่ไม่ดีความคิดที่ชั่วก็เท่ากับการกระทำที่ชั่วร้ายเพราะว่าความคิดที่ชั่วร้ายนั้นนำไปสู่การกระทำที่บาปหรือการวางแผนชั่วก็เป็นการทำลายความบริสุทธิ์ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ลงมือทำนะครับก็ถือว่าทำไปแล้วดังนั้นอุบายในชีวิตจึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสุภาษิตบทที่24ข้อที่8บอกว่าผู้ที่คิดการชั่วจะถูกเรียกว่าเจ้าอุบายดังนั้นคนที่มีอุบายนะครับก็ถือว่าเป็นคนชั่วนี่คือมาตรฐานพระคัมภีร์อย่ามีอุบายคำว่าอุบายในตรงนี้นะครับก็เทียบเท่ากับคนเจ้าเล่ห์หรือคนที่เป็นคนบาปคนที่มีแผนการชั่วร้ายคนที่มีความคิดที่ชั่วร้ายคนที่มีอุบายที่ชั่วร้ายก็มีค่าเทียบเท่ากับคนชั่วข้อที่9บอกว่าอุบายของความโง่เขาเป็นบาปและผู้คนชิงชังนักเยาะเย้ยในตรงนี้นะครับก็ได้ขยายถึงคนที่มีอุบายว่าอุบายของความโง่เขลาหรืออุบายที่ทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อนคนที่มีอุบายเปรียบเสมือนกับคนโง่เป็นที่ชิงชังและเป็นที่เยาะเย้ยของคนทั้งหลายพี่น้องลองฟังใครสักคนหนึ่งนะครับว่าเขามีอุบายและเขาทำร้ายผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่นมันไม่ได้มีใครสนับสนุนนะครับมีแต่คนเยาะเย้ยยกเว้นว่าคนชั่วเหมือนกันก็จะสนับสนุนสิ่งที่ทำเหมือนกันคนที่มีอุบายนั้นก็จะจบลงโดยการที่ถูกเยาะเย้ยถูกดูหมิ่นในพระคัมภีร์บางฉบับนะครับใช้คำว่าคนที่มักเจ้าความคิดการเป็นคนที่เจ้าความคิดหรือเฉลียวใจไม่มีปัญหานะครับแต่คนเจ้าความคิดคือเจ้าวางแผนอุบายที่ทำร้ายผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่นต้องระวังให้ดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังมากพระองค์ไม่ต้องการให้เรามีชีวิตที่มีอุบายเอาเปรียบผู้อื่นนะครับพระองค์ต้องการให้เรามีชีวิตที่วางใจในพระเจ้าบางครั้งเราอยากได้สิ่งอะไรมาเราใช้อุบายอุบายใดๆทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยคือความชั่วอุบายใดๆที่ ไม่ได้สร้างความยุติธรรมนะครับก็คือความชั่ว คนเจ้าเล่ห์คนอุบายต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเกลียดชังนักคนอุบายคนเจ้าเล่ห์คนเจ้าความคิดถ้าเราจะคิดเราต้องคิดสามมิติ มิติที่หนึ่งนะครับให้คิดว่าพระเจ้าคิดอย่างไรนี่มิติที่หนึ่งสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยพระเจ้าคิดอย่างไรมิติที่สองเราต้องคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำนี่นะครับคนรอบข้างเราเนี่ยเมื่อรู้แล้วเขาจะคิดอย่างไรบางครั้งเราสร้างอุบายจะทำบางสิ่งบางอย่างมาคนรอบข้างได้ยินแล้วก็ส่ายหน้าหนีเลยนะครับไม่ไหวมิติที่สามสิ่งที่ทำนั้นถวายเกียรติพระเจ้าหรือไม่ถ้าไม่ถวายเกียรติพระเจ้าก็อย่าไปทำมันเพราะอุบายนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนคนที่เจ้าอุบายมักจะเป็นคนชั่วจะไม่ค่อยแคร์นะครับน้ำพระทัยพระเจ้าคนรอบข้างและคนที่เดือดร้อนเพราะเขาเห็นแก่ประโยชน์ของเขาอยู่ฝ่ายเดียวเพราะว่าการเห็นประโยชน์ส่วนตนนี่แหละจึงทำให้เกิดอุบายขึ้นมาก็จึงสรุปนะครับว่าคนที่เจ้าความคิดคิดวางแผนชั่วคนที่เจ้าอุบายคนที่เจ้าเล่ห์คนเหล่านี้นะครับถูกนับว่าเป็นคนชั่วและได้ทำชั่วไปแล้วถึงแม้ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากใจเราต้องระมัดระวังนะครับระวังจิตใจให้ดีอะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยก็อย่าไปเอามาอะไรที่ใช่ของเรานะครับถึงแม้ใครจะเอาไปที่ไหนวันหนึ่งพระเจ้าก็จะคืนมาสิ่งที่เป็นของเรามันก็คือของเราและถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมมีอุบายอย่างมากมายทำให้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องวางใจในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้กับเราเอง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับใน ถ้อยคำของนักปราชญ์ถ้อยคำที่25อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่24ข้อ10 11 12ในข้อที่10นี้พูดถึงเรื่องปัญหาส่วนบุคคลคือปัญหาของเราเองนะครับแต่ในข้อที่11 12ก็พูดถึงเรื่องปัญหาของคนอื่นพูดถึงเรื่องปัญหานี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันกระทบต่ออารมณ์ความคิดจิตใจของเราเพราะว่าปัญหาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และระดับของปัญหาก็มีต่างกันไปไอ้ตัวปัญหาเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับคนที่เผชิญปัญหาเพราะว่าถ้าหากว่าปัญหามันจะใหญ่มันจะน้อย บางครั้งปัญหาใหญ่นะครับคนมองว่าไม่เป็นปัญหาก็สร้างความเดือดร้อนให้หน่วยงานแต่บางครั้งปัญหามันเล็กคนบางคนทำให้ปัญหามันใหญ่ก็สร้างความเดือดร้อนดังนั้นปัญหา มันยังไม่ใช่คำตอบที่สุดเพราะว่าไอ้คนที่เผชิญปัญหานั่นแหละคือคำตอบเพราะว่าหลายคนสามารถทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กได้แต่บางคนให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตคริสเตียนจะบอกว่าจะไม่ให้มีปัญหาเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าปัญหานั้นก็มีองค์ประกอบในตัวมันเช่นปัญหาก็จะช่วยสร้างนิสัยให้กับเราที่ต้องแก้ไขบางอย่างแล้วก็ปัญหาก็เป็นการช่วยเราให้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติกำลังเกิดขึ้นต้องรีบมีการแก้ไข หรือปัญหาก็กำลังจะบอกเราว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องอะไรด้วยปัญหาจึงเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คือถึงแม้เราจะรักพระเจ้ามากแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีปัญหาไปได้คนที่ไม่รักพระเจ้านะไม่ยึดมั่นในพระเจ้าเขาก็เจอปัญหาแต่ปัญหาของเขาที่เจอนั้นก็จะเป็นปัญหาที่แก้ในทางของโลกก็จะพบปัญหาพัวพันแต่คนที่รักพระเจ้าเมื่อพบกับปัญหาพระเจ้าก็จะช่วยกู้ในปัญหานั้นถึงแม้ปัญหาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนพระเจ้าก็จะให้ปัญหากลายเป็นพระพร อุปสรรคจะให้เกิดผลดีเพราะว่าคนรักพระเจ้าพระเจ้าก็จะคุ้มครองแล้วก็อวยพระพรก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีปัญหาได้แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้นะเหมือนกับปัญหามีไว้ให้แก้นะปัญหาไม่ได้มีไว้ให้ทุกข์เหมือนศัพท์หนึ่งที่เขาบอกนะครับว่า โลกมีไว้ให้เหยียบนะโลกไม่ได้มีไว้ให้แบกปัญหาก็เหมือนโลกทุกวันนี้เราต้องอย่าให้โลกมาอยู่เหนือเราเราต้องอยู่เหนือโลกก็อยากจะหนุนใจเรานะครับว่าคนที่พบกับปัญหาและสามารถฟันฝ่ามันได้นั่นแหละคือคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีสติอย่ากลัวปัญหาอาจารย์ยากอบก็บอกว่าเมื่อท่านประสบความทุกข์ยากลำบากหรือเกิดปัญหาจงทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาให้และไม่ดูถูกเลยก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าชีวิตของเราพบปัญหาถ้าเราบ่นพร่ำพรรณนาต่อว่าหาเรื่องคนอื่นมันก็ยิ่งเจอปัญหาแต่ถ้าหากว่าเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าขอสติปัญญาให้เกิดความเข้าใจว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรเราก็จะได้มี ช่องทางแล้วก็จะได้มีคำพยานที่ยิ่งใหญ่นะครับได้เห็นสติปัญญาจากพระเจ้าไม่พอก็ได้เห็นการช่วยกู้ของพระองค์ในชีวิตของเราในข้อที่10ก็บอกว่าหากเจ้าท้อแท้ในยามทุกข์ร้อนก็แสดงว่ากำลังของเจ้าอ่อนน้อยนักในตรงนี้เหมือนกับกำลังบอกว่าคนที่เข้มแข็งคนที่ตั้งสติได้เมื่อเจอปัญหาเขาก็จะสามารถฟันฝ่าปัญหานั้นได้เมื่อเขาพบอุปสรรคต่างๆแต่ว่าถ้าหากว่าจิตใจก็ไม่เข้มแข็งกำลังก็น้อยอ่อนแรงในตอนนั้นเมื่อพบปัญหาก็ตรงกับข้อนี้เลยนะครับท้อแท้ในยามทุกข์ร้อนก็แสดงว่ากำลังน้อยละช่วงนี้อ่อนแรงคนเราที่เผชิญปัญหาไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรอ่ะมาดูปัจจัยที่หนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราพักผ่อนไม่พอหลับน้อยนอนน้อยปัญหาเข้ามาในชีวิตเราก็คงจะอารมณ์เสียหงุดหงิดเราก็คงจะไม่มีแรงต้านได้นะครับเพราะว่ามันอ่อนแรงมากหรือคนบางคนก็อารมณ์เสียง่ายๆเลยเพราะว่าระเบิดง่ายเพราะว่าพักผ่อนน้อย สมาธิไม่ค่อยมีอ่อนแรงก็จึงบอกว่าหลายคนที่ ระเบิดออกมานะครับในยามมีปัญหาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการอ่อนแรงด้วยพักผ่อนน้อยหรือ2นะครับคนที่เจอปัญหาแล้วไร้กำลังเนี่ยก็คือจิตวิญญาณหรือจิตใจไม่แกร่งเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พัฒนาด้านจิตวิญญาณคือไม่มีชีวิตในการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์จิตใจไม่แข็งแกร่งนะครับโดนอะไรกระทบหน่อยก็พ่ายแพ้ละระเบิดมาได้นะจิตใจไม่แกร่งจิตวิญญาณไม่แกร่งนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกที่บอกว่าฝึกยังไงครับฝึกที่จะคิดฝึกที่จะเผชิญกับปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการฝึกและการฝึกที่ใกล้ที่สุดในชีวิตก็คือฝึกในครอบครัวนี่แหละเพราะส่วนใหญ่ปัญหาก็เกิดขึ้นในครอบครัวใช่ไหมครับในครอบครัวที่เราต้องเผชิญกับวิกฤตต่างๆหรือต้องทะเลาะกันในครอบครัวการขัดแย้งกันในครอบครัว ถ้าเราคิดว่าเป็นปัญหาเราก็จะทะเลาะกันแต่เราคิดว่านี่คือการคุยการสนทนาเป็นการฝึกคนที่ฝึกเราได้ดีที่สุดก็คือลูกของเราภรรยาของเราหรือคนที่ฝึกกับเราได้ดีนะครับก็คือที่ทำงานของเราฝึกเราให้อดทนฝึกเราให้แข็งแกร่งที่จะฟันฝ่าได้กษัตริย์ดาวิดพูดดีนะครับบอกว่าขอให้ผู้ชอบธรรมเนี่ยหรือผู้ที่รักพระเจ้าเนี่ยตีสอนข้าพระองค์ดีกว่าให้คนอธรรมหรือคนชาวโลกตีสอนเรานะครับเพราะว่าคนชอบธรรมคนรักพระเจ้าตีสอนกระทบชีวิตของเราอย่างน้อยเขาก็ยังมีพระเจ้าอย่างน้อยนะครับเขาก็คงไม่คิดทำร้ายทำอันตรายกับเราแต่ถ้าหากว่าคนอธรรมเขาไม่ได้รักเราไม่พอเขาจะทำร้ายเราและเอาเปรียบเรา เราก็อย่าไปท้อแท้เกลียดชังคนที่มากระทบเราเพราะว่าเขาเหล่านั้นต่างฝึกจิตใจเราให้แข็งแกร่งหลายคนไม่ได้ฝึกใจให้แกร่งนะครับการฝึกใจให้แกร่งก็หมายความว่าฝึกที่จะเผชิญตอบโต้กับปัญหาต่างๆปัญหาเข้ามาเราก็รู้ว่าคุณจะเผชิญอย่างไร ฝึกอย่างไรตอบโต้อย่างไรแต่ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกมีผลกระทบตามมานะครับในหน้าที่การงานในการรับใช้เนี่ยแล้วก็ระเบิดแล้วก็ปล่อยโพล่งออกไปก็จะทำให้เราเสียคนได้ อยากจะหนุนใจนะครับว่าเราต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าคิดว่าปัญหาคือปัญหาอาจารย์คิดว่าปัญหาคือการฝึกยิ่งมีปัญหามากก็ได้ฝึกมากแล้วคนที่มีความทุกข์ยากลำบากมากก็จะโตเป็นผู้ใหญ่มาก ก็เหมือนกับการออกกำลังกายนะครับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเนื้อหนังของเราเนี่ยมันต้องโอ้โหแบบออกแรงเป็นพิเศษเนี่ยแต่มันเกิดกล้ามเนื้อขึ้นปัญหาเนี่ยปัญหาไม่เคยทำให้มีความสุขนะครับปัญหาเนี่ยมีแต่ความทุกข์เหมือนออกกำลังกายไม่มีความสุขนะครับออกกำลังกายมันต้องออกแรงการฝึกฝนใดๆมันต้องออกแรงแต่ว่ามันจะให้กำลังกับเราก็อย่าท้อแท้เราต้องสร้างตัวเองนะครับให้มีกำลังทั้งฝ่ายจิตใจ เราจะมีกำลังฝ่ายจิตใจก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับต้องฝึกนะมีกำลังทั้งฝ่ายจิตวิญญาณก็คือความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็มีกำลังฝ่ายร่างกายก็คือการที่เราต้องนอนให้พอออกกำลังกายคือคนนอนน้อยเนี่ยความอดทนก็ต่ำเนี่ยคนเหนื่อยเกินไปนะความอดทนก็ต่ำ นี่เตือนเราเลยนะครับว่าคนกำลังทำงานหนักๆนะหรือว่าคนประเภทที่ไม่ค่อยได้นอนเนี่ยอย่าไปพูดเรื่องหนักๆกับเขานะครับหรืออย่าไปทำให้เขาอารมณ์เสียระเบิดทันทีเลยแหละเพราะว่าความอดทนเขาต่ำในช่วงนั้นก็หนุนใจเรานะครับว่าคนที่มีปัญหาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละเราก็ต้อง ระมัดระวังและเราต้อง รักษากำลังของเราไว้ในข้อที่11ก็บอกว่าจงช่วยผู้ที่ถูกนำไปสู่ความตายและช่วยรั้งผู้ที่โซซัดโซเซไม่ให้ถูกเข่นฆ่าในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับก็บอกชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่าพระเจ้าบอกให้เราทำไมครับรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองผู้ใดช่วยเหลือคนจนก็เหมือนปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าใครไปเยี่ยมคนคุกใครช่วยคนตุปัตตุเปนะครับก็เหมือนช่วย คนของพระเจ้าในตรงนี้จึงบอกว่าจงช่วยผู้ที่ถูกนำไปสู่ความตายในความหมายตอนนี้ก็คือว่าผู้ที่บริสุทธิ์ผู้ที่ยุติธรรมเอาง่ายๆคนดีนะครับแต่ถูกใส่ร้ายเนี่ยคนดีแต่ไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยจงช่วยเขาคือเขาอยู่ในสภาพที่โซซัสโซเซตุปตุเปนะครับคนดีจะถูกลงโทษเราต้องรีบช่วยอย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราพระเยซูก็ได้ยกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของชาวสมาเรียใจดีปุโรหิตก็ปฏิบัติพระเจ้าเลวีก็รู้พระคัมภีร์ไม่ช่วยเนี่ยแต่ชาวสมาเรียคนยิวถือว่าเป็นเปรียบเสมือนสุนัขตัวหนึ่งกับช่วยนะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะวัดอะไรจากคนดีเลวีก็รู้พระคัมภีร์ปุโรหิตก็รู้จักพระเจ้าต้องวัดที่ ชีวิตที่มีความรักในจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยดูมนุษย์ทุกคนและรู้จักใจมนุษย์ทุกคนด้วยเพราะในข้อที่12บอกว่าหากเจ้าว่าเราไม่รู้เรื่องนี้เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ในเรื่องชาวสมาเรียใจดีแล้วก็เห็นว่าปุโรหิตก็รู้เรื่องทำเป็นไม่รู้เรื่องเดินผ่านไปเพราะอ้างว่าปุโรหิตเนี่ยแตะเนื้อต้องศพไม่ได้เลวีก็รู้เรื่องแต่เลวีคิดมากเกินไปนะครับคิดว่าคนนี้คงมาแกล้งตายหรือจะปล้นหรือเปล่าแต่ชาวสมาเรียเนี่ยใจสะอาดเลยเข้าไปช่วยเหลือในพระคัมภีร์ตอนนี้จึงสอนเราว่า ถ้าหากว่า คนที่ไร้ความยุติธรรมไม่ได้รับความยุติธรรมคนจะให้ความยุติธรรมคือพวกเราที่ช่วยได้ช่วยตามกำลังนะครับอย่าทำเป็นมองไม่เห็นเพราะในข้อ12ตอนไปก็บอกว่าพระองค์ผู้ทรงชั่งใจของเจ้าจะไม่เห็นหรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอย่าคิดว่าพระเจ้าไม่เห็นนะคิดอะไรอยู่พระเจ้ารู้นะและอย่าคิดว่าพระเจ้าไม่รู้นะครับเพราะว่าคนที่ ละเลยในการช่วยเหลือผู้อื่นพระเจ้าก็จะมองข้ามเขาได้เหมือนกันพระเจ้าเนี่ยทรงชั่งใจในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องพระเจ้านะครับมองเห็นจิตใจหรือชั่งใจเนี่ยจะยกตัวอย่างมา3ตอนด้วยกันตอนแรกอยู่ในสุภาษิตบทที่16ข้อที่2ก็จะอ่านให้เราฟังนะครับบอกว่าทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็ดูบริสุทธิ์ในสายตาของเขาแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประเมินแรงจูงใจคุณไม่ช่วยเพราะอะไรพระเจ้าเห็นแรงจูงใจคุณมองข้ามเพราะอะไรพระเจ้าก็เห็นแรงจูงใจนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งอยู่ในบทที่21ข้อที่2ตรงนี้ก็บอกว่าทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็ดูถูกต้องในสายตาของเขาแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประเมินจิตใจเหมือนกันนะครับ พวกเราทั้งหลายนี่ มนุษย์เนี่ยประเมินดูภายนอกว่าทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาคิดแบบนี้ทำไมเขาเป็นแบบนี้แต่พระเจ้าก็มองในใจของมนุษย์ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าไอ้ที่คิดแบบนี้คิดเพราะอะไรมนุษย์มองภายนอกแต่พระเจ้ามองลึกเข้าไปในใจ พี่น้องลองดูนะครับว่าในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องจิตใจเนี่ยหลายตอนเกี่ยวกับคนเอาคนแรกเลยนะครับก็คือคาอินอาเบลคาอินก็ถวายอาเบลก็ถวาย แต่พระเจ้าตำหนิคาอินว่าใจเจ้าคิดอะไรอยู่ เพราะว่าถ้าเจ้าทำดีนะครับพระเจ้าก็ชื่นชมแต่ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบคอยอยู่ ดาวิดก็เหมือนกันซามูเอลเป็นผู้เผยพระวจนะพี่ๆดาวิดเป็นทหารพ่อของดาวิดก็มองข้ามนะครับมองไม่ออกว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์ได้อย่างไรพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ดูที่ภายนอกแต่พระเจ้าประเมินดูแรงจูงใจภายใน กษัตริย์แบบซาอูลน่ะเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมีตำแหน่งมีราชวังแต่แรงจูงใจไม่ถูกไปหาพ่อมดคนส่งแต่กษัตริย์ที่ไร้บัลลังก์นะครับไปอยู่ในป่าแบบดาวิดแรงจูงใจถูกต้องรักพระเจ้าแสวงหาพระเจ้ามันต่างกันเยอะซาอูลสร้างที่สถานที่ระลึกให้กับตัวเองนะของที่ระลึกกับตัวเองแต่ว่าดาวิดสร้างมีความปรารถนาจะสร้างวิหารพระเจ้า แรงจูงใจต่างกันมากก็เลยหนุนใจนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยวัดที่แรงจูงใจของเราขอให้ท่านมีแรงจูงใจที่ดีบริสุทธิ์นะครับ จะให้ดูอีกตอนหนึ่งสดุดีบทที่94ข้อที่9บอกว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างหูจะไม่ทรงได้ยินหรืออ้าวพระเจ้าเนี่ยสร้างหูของคุณนะครับคิดว่าจะไม่ได้ยินคุณพูดหรือพระองค์ผู้ทรงสร้างตาจะไม่ทรงเห็นหรือพระองค์ก็ทรงสร้างตาให้กับเรานะครับพระองค์ก็จะเห็นดังนั้นสรุปก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยรู้แรงจูงใจของเราทั้งหมด บางครั้งเราเห็นแต่การกระทำแต่เราไม่เห็นแรงจูงใจนะครับแต่พระเจ้าเนี่ย เห็นทั้งแรงจูงใจและเห็นทั้งการกระทำดังนั้นท่านทำอะไรพระเจ้ารู้หมดไม่มีอะไรที่ซ่อน บางครั้งเรามองนะครับภายนอกอาจจะดูดีแต่แรงจูงใจไม่ดี แต่บางคนเราเห็นว่าภายนอกอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่แรงจูงใจข้างในดีพระเจ้ารู้หมดก็ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ